มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันพี่น้องได้อันตำบักถั่ว แคบหมูแหน่ หมูแดดเดียวพี่น้อง ปิ้งปลาน้ำแหน่พี่น้อง แกงจืดก็มีพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้านำกันเบิดสุผู้สุคน สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกัน ได้ตำบักถั่ว กับอัน แคบหมูแหน่หมูแดดเดียวน้ำแหน่พี่น้อง มีปิ้งปลาแม่น้ำโขงน้ำแหน่ แกงจืดก็มีเด้อพี่น้องเด้อผักเฮากะมีแต่ผักกาดขาวนี่ล่ะพี่น้อง มาพี่น้องมา ในประเทศทั้งต่างประเทศเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเริ่มกินข้าวเช้านำกันมาเลย มีตำถั่ว
เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้องโอ้ยฝนตกแฮง หากระตกนี่นะพี่น้องเอ้ย กลางเว้นก็ฮ้อนคือเก่า ฟ้าฮ้องบึมบั่มบึมบั่มพี่น้องเอ้ย ฝนตกวันศีลเนาะ มันศีลผมก็บ่ตก คนถือศีล
โตะอีกกับใครเนี่ย ง้อบ่ ติ้งติ้ง อืม
ลงลุมนะ
อืม
ไปกับไถนาครับ
อืม
พระพุทธไทยเรา ดำหน้าเด้อเรา ออกไม้ก่อนเรา
ดำมันเลยบ่
ออกไม้
อืม เอาก่อนยาวไหม มันบอกยานะนี่บอก มันบอกยาเนี่ย เอาไปได้นะ
ไปนะฟังเพลง
หน้าเราปะจ๊ะ โอ้ยแดดออกมา ตกแค่นี้
ตกอยู่แล้วมัน
อะไร
จึงไงมันก็ตก มือมันจะบุ
เบิ่งท้องฟ้า คือสูงแท้
มันตั้งมา
หมูผ่ามันงามกว่ากล้วยมันเนอะ
อ่า มันเกิดมันก็กลัว ดูตัวแข็ง ไปเนาะเนี่ย มันครับ น้องวางกับลาพี่น้อง อ้าวสำหรับคลิปนี้บ่น้อยก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่น้อยเขยหล่าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง